แล้ววันนี้เมย์ก็อยากมาแชร์ ห้า ความคิดที่หากเรามีแล้วชีวิตเราจะเป็นอิสระได้มากขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้รู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยแหละ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีไม่กี่อารมณ์หรอกเนาะที่มนุษย์ทุกคนก็รู้สึกถึงความรักแบบเต็มหัวใจแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MSHAPPYDIET พื้นที่ที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ แล้ว episode นี้ก็พิเศษมากๆสำหรับตัวเองแล้วกัน เป็น episode ที่รู้สึกเป็นสิ่งที่มีความหมายมากๆที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตที่อยากจะนำมาแบ่งปัน เพราะว่าเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตใครหลายๆคนนะคะ ก็คือในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเมย์ได้ไปเข้าร่วมเวิร์กช็อปชื่อ Follow Your Heart ของครูกิวค่ะ ครูกิวเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเนาะจะมาเมืองไทยปีละครั้งมาจัดเวิร์กช็อปนี้นะคะ ครูกิวเป็นทั้งนักแสดงผู้กำกับศิลปินนักร้อง แล้วก็ยังเป็น Zen Master นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะเข้าใจทางด้านศิลปะ การใช้ศิลปะบำบัดเนาะแล้วก็หลักธรรมต่างๆ ที่จะทำให้ชีวิตเราเบาสบายค่ะ ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคอร์สมีทั้งหมด เจ็ด วัน ตัวเองเป็นเหมือนแบบ roller coaster หรือว่าเหมือนรถไฟเหาะทุกคน ได้หัวเราะอย่างเต็มที่ ได้เสียใจอย่างเต็มที่ ได้รู้สึกถึงความกลัวอย่างเต็มที่อีกครั้งนะคะ แล้วก็รู้สึกถึงความรักแบบเต็มหัวใจแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ว้าว และยิ่งใหญ่มากๆ คือเมื่อก่อนก็คือได้อ่านตามหนังสือดูหนังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาประสบกับตัวเองแล้วมันแบบบรรยายยากจริงๆ แต่ก็จะพยายามนำมาแบ่งปันให้เยอะที่สุดเนาะ เผื่อใครที่เคยสัมผัสแล้ว หรือว่าใครจะได้มีโอกาสสัมผัสกับความรู้สึกเหล่านี้บ้างนะคะ ความรู้สึกกลัวโกรธน้ำตา หัวเราะร้องไห้อะไรพวกนี้มันไม่ได้เป็นความรู้สึกเทียมที่สร้างขึ้นมาทุกคน เมย์เชื่อว่าความรู้สึกพวกนี้เป็นความรู้สึกทั่วไปของมนุษย์ที่มนุษย์ทุกคนจะต้องเคยสัมผัสในการเติบโตขึ้นมาเป็นคนคนหนึ่งอะแล้ว memory พวกนี้มันก็คือเป็นวัยเด็กวัยทำงานหรือชีวิตช่วงที่ผ่านมาของเราอะแต่บางทีเนี่ยเราก็ลืมให้ความสำคัญกับความรู้สึกเหล่านั้นเนาะบางทีก็ถูกกดไว้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าคลาสพวกนี้หรือว่าเวลาเราทำกิจกรรมหรือบำบัดอะไรต่างๆ ความรู้สึกหรือ memory ต่างๆ มันจะขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ทำงานกับเขาอีกครั้ง เพื่อที่ถ้าเกิดเราทำงานกับเขาแล้วเนี่ยเมื่อที่เรายอมรับทุกส่วนของความเป็นเราได้จริงๆอ่ะเมื่อนั้นแหละค่ะเราจะรู้สึกใจเบาขึ้นมาเนาะแล้ววันนี้เมย์ก็อยากมาแชร์ ห้า ความคิดที่หากเรามีแล้วชีวิตเราจะเป็นอิสระได้มากขึ้นเยอะเลยค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เมย์ได้เรียนรู้จากครูกิวแล้วก็จากเพื่อนร่วมห้องเวลาที่เราได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้เนาะหลายๆอย่างที่เมย์ฟังจากเพื่อนๆร่วมคลาสแล้วก็แบบว้าวนี่คือเป็นพลังของการมาทำกิจกรรมกลุ่มจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดเวลาเราไปพวก private session น่ะมันก็จะเป็นแค่ประสบการณ์ของเรา แล้วก็ประสบการณ์ของคุณครูหรือว่าคุณหมอท่านนั้นๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำกิจกรรมกลุ่มเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่หลากหลาย แล้วเราก็จะได้รู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยแหละ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีไม่กี่อารมณ์หรอกเนาะที่มนุษย์ทุกคนก็ต้องประสบ แล้วเราก็ไม่ได้แบบเจอความหนักหนาไปกว่าคนอื่นเลย เราไม่ได้แตกแยกเราไม่ได้อ่อนแอหรืออะไรประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะที่ข้อแรก ข้อแรกก็คือ รักที่แท้จริงนั้นคืออิสระ แปลว่า unconditional love is freedom หากเรารักใครไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เจ้านายลูกน้อง แฟนสามี เราควรจะให้ freedom หรือว่าอิสระแก่เขานะคะ ความรักที่มาพร้อมกับคำว่าแต่ห้าม ไม่ว่าจะบอกว่าด้วยความเป็นห่วงหรืออะไรก็ตามนะ มันจะไม่ใช่ความรักที่แท้จริง เพราะว่าถ้าเกิดลองคิดดูดีๆนะคะ หลายสิ่งหลายครั้งที่เราห้ามคนรักหรืออะไรเราทำเนี่ยมันเพื่อเขาหรือเพื่อตัวเราเอง ต้องดูที่ intention ด้วยว่าเราทำเพราะความเป็นห่วงหรือว่าสมมติเราเป็นแม่ใช่ไหมเรามีลูกมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรห้ามอะไรลูกเลยนะ ถ้าเกิดลูกจะเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟเนี่ยก็มันก็ต้องห้ามอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเรารักเขา แต่สมมติว่าลูกอยากเล่นดนตรีแล้วเราห้ามเขาเพราะว่ากลัวว่าเป็นศิลปินแล้วอีกหน่อยจะเออไม่มีเงินหาเลี้ยงชีพอะไรอย่างนี้หรือเปล่า การที่คุณครูบอกว่าการที่เราห้ามหรือว่ามีข้อแม้กับใครบางคน เพื่อที่จะ limit ความเป็นตัวตนของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ความรักที่แท้จริง หากเรารักใครจริงๆเนี่ยเราต้องให้ freedom หรือพื้นที่เขาในการเป็นตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ค่ะ ข้อ สอง นะคะ all emotions are valid ก็แปลว่าทุกอารมณ์ความรู้สึกเป็นอารมณ์ที่สำคัญแล้วก็มีความหมายต่อเราทั้งสิ้น ส่วนตัวเนี่ยเป็นปัญหาหนักมากของตัวเอง เพราะว่าคือที่เราได้ discuss กันในห้องเรียนนะก็คือว่าสมัยนี้คนเรามีกรอบทางความคิดเยอะมาก ซึ่งคุณครูจะเรียกว่า box หรือว่ากล่องความคิดอะเนาะไม่ว่าจะจากการศึกษาศาสนา ความเชื่อทางสังคมหรืออะไรต่างๆ มันทำให้เราไม่กล้าที่จะทำไม่กล้าที่จะคิด ไม่กล้าแม้กระทั่งจะรู้สึกอะค่ะ เช่นของเมย์เนี่ยคือไม่กล้าโกรธสมัยเด็กเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่แน่นอนทุกคนต้องมีอยู่แล้วที่พ่อแม่พูดหรือทำกับเราเราไม่ชอบใช่ไหมแต่เราก็คือไม่กล้าโกรธเขาเพราะเรารู้สึกว่าเรารักเขาเราไม่ควรจะแบบโกรธเขาอะแต่จริงๆมันไม่ใช่คือจากเจ็ดวันที่ผ่านมาเมย์เข้าใจแล้วว่าความรักก็คือความรัก ความโกรธก็คือความโกรธ เราสามารถรักพ่อแม่และโกรธพ่อแม่ในสิ่งที่เขาทำได้ มันไม่บาปมันไม่ผิด แล้วพ่อแม่แบบพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ว่านรกสวรรค์ความเชื่อทางความบุญบาปบุญคุณโทษอะไรเงี้ยคุณครูถามว่าพิสูจน์ได้เหรอ คือเอาจริงๆใครเป็นคนบอกครูก็บอกว่าครูตอบไม่ได้หรอกนะ เพราะครูก็ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ได้ตายก็จะบอกไม่ได้ว่านรกสวรรค์เป็นยังไง blah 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 อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าให้ความคิดเหล่านั้นน่ะมันทำให้เราต้องกดทับอารมณ์ความรู้สึกและความคิดเราไว้ พวกเราเป็นมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกทุกความรู้สึกนะคะเขาบอกไม่ต้องกลัวนรก ไม่ต้องกลัวสวรรค์แล้วจริงๆเมย์เคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ The Four Agreements มันเป็นอันที่แบบเปิดโลกเมย์ตั้งแต่แบบหลายปีที่แล้วมากๆ ตั้งแต่ที่เมย์เริ่มทำงานภายในกับตัวเองอะเรื่อง Four Agreements คือเป็นหนังสือที่แบบบอกมาเลยว่าถ้าเกิดใครขู่นะว่า ถ้า you พูดอย่างนี้จะตกนรกไม่ต้องไปเชื่อ เพราะว่ายังไม่ต้องรอตายเลย ถ้า you โดนครอบงำด้วยกรอบว่าห้ามคิดอย่างงู้นห้ามพูดอย่างนี้ ตั้งแต่ตอนเนี้ยคือ you ก็ใช้ชีวิตแบบตกนรก เพราะว่าจะแบบอึดอัดใจมากๆ ตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นอย่าเอา concept นรกสวรรค์บาปบุญคุณโทษต้องตอบแทนพระคุณหรืออะไรเงี้ยมาครอบงำเรา ถ้าเกิดใครไม่ดีกับเรา เราไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณใครทั้งสิ้น ไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งสถานะอะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราจะรู้สึกอะไรอย่าไปกดความรู้สึกตัวเองทุกคนพูดได้เลยเพราะว่าหนึ่งมันจะกลายเป็นปมของเรา เวลาเมย์ไปเข้าเวิร์กช็อปพวกเนี้ย ไม่เคยคิดเลยนะ คิดว่าตอนนี้ทำงานมาเยอะแล้ว ไม่ได้มีปมแล้ว ไม่คิดว่าคลาสนี้ฉันจะร้องไห้หรือว่าแบบชีวิตฉันก็ไม่ได้แย่นะ ชีวิตที่เมื่อก่อนที่ผ่านมามันก็ดีจะมา complain อะไรอะไรเงี้ย แต่ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบความรู้สึกตอนเด็กตอนย้ายโรงเรียนที่เราเคยกดไว้ เราต้องเข้มแข็งเราต้องไม่ร้องไห้มันออกมาหมดจริงๆ แล้ววันที่มันออกมาเราสัมผัสได้ถึงความรู้สึกในตอนนั้นมันทรมานจริงๆที่เราต้องแบบอยากร้องไห้เราร้องไห้ไม่ได้เพราะเราต้องเข้มแข็งเราโกรธพ่อแม่แต่เราพูดไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกที่หนักมากๆ แล้วมันเป็นอะไรที่ส่วนตัวสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือมันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เมย์มีกำแพงในการใช้ชีวิตอ่ะคือเราอ่ะเมื่อก่อนคิดว่าเรารักแบบเต็มหัวใจเรานะแต่หลังจากที่เราได้สัมผัสความรักจริงๆที่เรามีสามารถมีได้อ่ะเมื่อก่อนมันไม่ใช่อ่ะมันคือการรักแบบมีความกักอะไม่ว่าจะเป็นความรักตัวเองความรักพ่อแม่ความรักสามีเฮ้ยคือมันไปได้ไกลกว่าสมัยก่อนเยอะในวันที่เรายอมรับทุกความรู้สึกและทุกตัวตนความรู้สึกของเราจริงๆอะมันแบบ พูดยากมากๆแต่มันเป็นความรู้สึกที่สวยงามมากถ้าเรายอมรับทุกความรู้สึกใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเสียใจได้อย่างเต็มที่เราก็จะรับรู้ถึงความรักได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะแล้วมันก็เป็นความรู้สึกและเป็นภาวะที่เบาสบายต่อใจแล้วก็ต่อการใช้ชีวิตมากๆเราจะดูแลตัวเองด้วยความรักความอ่อนโยนแทนที่จะเป็นการดูแลตัวเองด้วยความกดดันความต้องการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีอยากให้ลองดูเนาะยอมรับทุกความรู้สึกแล้วก็ไม่ต้องเอาใครหรือว่าความเชื่อใดๆมาครอบงำความรู้สึกหรือความคิดเราทั้งสิ้นเพราะมันไม่จำเป็นจริงๆทุกคนอันที่สามนะคะอันนี้คงเคยได้ยินกันอยู่แล้วว่า words are powerful หรือว่าคำพูดเป็นอะไรที่มีพลังมหาศาลคำพูดบวกๆก็ทำให้เราใจฟูคำพูดลบๆก็คือทำให้เราใจห่อเหี่ยวได้เหมือนกันไม่ว่าทุกคนคงเคยผ่านประสบการณ์มาหมดแล้วเนาะไม่ว่าจะโดนใครชมหรือโดนใครต่อว่าใจฟูใจเหี่ยวมีได้แน่นอนแต่ที่สำคัญกว่าคำพูดของคนอื่นก็คือคำพูดของตัวเองที่มีต่อตัวเองคำพูดในหัวตัวเองนี่แหละว่าวันๆเราคุยอะไรกับตัวเองบ้างเราพูดสิ่งดีๆกับตัวเองไหมหรือเดินผ่านกระจกทำไมขาใหญ่จังทำไมนู่นนี่ทำไมเธอไม่เก่งเลยเธอน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะเมื่อกี้มันแย่มากคือไม่ได้บอกว่าเราต้องแบบว่นเวอร์ชมตัวเองแบบไร้สตินะคะสมมติว่าเราทำอะไรผิดพลาดไป เราก็ยอมรับมันแต่เราไม่ต้องตอกย้ำความล้มเหลวในของตัวเองเข้าใจไหมบางคนทำผิดแล้วก็แบบ down ไปแบบคือไม่เคยอ่านเกี่ยวกับการเป็น depression อะไรอย่างนี้นะคะมันจะเป็นการคิดวนลูปคือจริงๆถ้าเกิดว่าเราบอกว่าโอเคเราทำผิดเราจะแก้ไขมันก็จบใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดว่าเราทำผิดเราเป็นคนแย่จังทำไมเราเป็นคนโง่อย่างนี้เป็นคนโง่อย่างนี้มันจะไม่มีใครมารักเราแล้วทำไมชีวิตเราไม่มีความหมายถ้าเราเริ่มเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นวงจรที่ค่อนข้างแย่มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดตัวเองไม่ว่าจะพูดอะไรคิดอะไรไม่ต้องพูดออกมานะแค่ความคิดอ่ะมันเป็นเหมือนการสะกดจิตตัวเองอะค่ะเพราะฉะนั้นให้มีสติระวังคำพูดของตัวเองให้ดีกับตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่สุดเลยให้ดีก็คือกับคนอื่นด้วยแต่กับตัวเองเนี่ยขอร้องเลยพูดกับตัวเองดีๆนะคะพูดแต่สิ่งดีๆกับตัวเองให้กำลังใจตัวเองให้เยอะๆไม่ใช่ต้องมาซ้ำเติมตัวเองอีกโลกเราสมัยเนี้ยมันใจร้ายมากพอแล้วทุกคนเราไม่ต้องใจร้ายกับตัวเองเพิ่มไปอีกคนนะคะอันที่สี่นะคะ freedom is in the heart ก็คือ อันนี้มันโดนใจเมย์มาก มีเพื่อนคนหนึ่งในคลาสเป็นคนแชร์นะคะ คือเมย์ก็เป็นหนึ่งคนที่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือการมีอิสระ อิสรภาพในการใช้ชีวิตในความคิด เพราะเมื่อก่อนเป็นคนที่คุณพ่อคุณย่าห่วงมาก ห้ามไปเที่ยวห้ามนู่นห้ามนี่ก็เลยอิสรภาพอาจจะเป็นอะไรที่เราแบบไขว่คว้ามาตลอดเนาะ แล้วก็มีคนในคลาสคนหนึ่งพูดว่าตอนแรกอ่ะเขาคิดว่าอิสรภาพก็คือการที่จะไปไหนเมื่อไหร่ยังไงกับใครอะไรก็ได้ แต่เขาบอกว่าหลังจากลองมาหมดนี่แล้วมันก็ยังไม่ใช่ แต่จากการจบคลาสสิ่งที่เขาคิดได้ว่าอิสรภาพคืออะไร อิสรภาพที่แท้จริงเกิดขึ้นในใจตัวเองทุกคน เป็นอิสรภาพจากกรอบความคิดของสังคม จากคำพูดของคนอื่น จากความคิดลบๆของตัวเอง เมื่อใดที่คุณแบบปลดล็อกตัวเองออกจากแบบ box หรือว่าอะไรพวกนี้ได้ คุณจะรู้สึกถึงอิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพในการปล่อยให้ตัวเองรู้สึก ให้คิดให้เป็นในสิ่งที่เราอยากเป็นทำในสิ่งที่เราอยากทำโดยที่เราไม่ต้องมีความกลัว คือแน่นอนมีความกลัวตื่นเต้นอะไรเงี้ยมันโอเค แต่ว่าความกลัวที่แบบจะบาปไหมจะอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราปลดล็อกตรงนี้ได้ชีวิตเราจะเป็นอิสระขึ้นมาเยอะมาก ไม่เกี่ยวเลย คือเราจะอยู่ในบ้านเล็กไม่มีเงินไปเดินทาง ไม่มีตังไปกินที่หรูๆไม่มีแฟนหรืออะไร เราก็เป็นอิสรภาพได้ในตัวเราเองทุกคน ซึ่งแม้ว่าอันนี้มันเจ๋งมากๆเลยค่ะ แล้วก็อันที่ห้านะคะ you do you ก็แปลว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อันนี้ศาสนาพุทธก็คือพูดมาตลอดอยู่แล้วแหละ แต่ก็คือสัมผัสได้จริงๆในในเจ็ดวันที่ผ่านมา ไม่ว่าเราจะแบบเรียนมาเยอะแค่ไหน ฟังมาเยอะแค่ไหน อ่านเยอะแค่ไหน ถ้าเราไม่ลงมือทำปฏิบัติ มันก็จะเป็นแค่ความคิดทางด้านทางหัว มันเป็นความรู้ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ความจริง เหมือนที่พระพุทธเจ้าตอนเมย์เคยไปของท่านโกเอนกา ท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ต้องเชื่ออะไรที่ท่านพูดเลยก็ได้ ความจริงมันจะเป็นความจริงเมื่อมันเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง มันก็เหมือนอันเนี้ยไม่ว่าจะเป็น theory ความรู้หรืออะไรก็ตามอ่ะคือครูกิวอ่ะเออเมย์ชื่นชมเขามากเลยนะคะ ปกติคุณครูหลายคนเขาจะอีโก้ค่อนข้างสูงเนาะ เวลาคนมาปรึกษาอะไรก็จะชอบแบบ สอนไปเลย แต่ครูกิวเนี่ยเวลาไปถามอะไรอ่ะเขาก็ชอบบอกว่า I don't know เพราะเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ you ต้องไปลองกับชีวิต you เอง เพราะว่าเขา เขาแบบระวังมากๆในการใส่กรอบอันใหม่ในชีวิตคนอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะขออนุญาตแนะนำได้ไหมว่าลองคิดด้านนี้ด้านนี้ดู แต่เขาจะไม่บอกว่าต้องทำอะไรเด็ดขาด เขาจะให้คนไปลองเอาเอง แต่อันนี้แถมให้เขาบอกว่าถ้าใครจะมีลูกอะค่ะ หรือว่าใครมีลูกอยู่แล้วอะเขาบอกว่า you จะไปลองวิธีเลี้ยงลูกแบบไหนก็ได้นะ แต่มีแค่สองอย่างที่เขาขอว่าห้ามทำเด็ดขาด อันที่หนึ่งก็คือห้ามใช้ความรุนแรงกับลูกหรือกับเด็ก เพราะว่าการตบตีแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนบาดแผลหรือว่าแผลเป็นที่จะติดตัวคนคนนึงไปจนตาย ไม่ว่าจะลบยังไงก็คือไม่หาย มันเป็นอะไรที่แบบแบบทรมานมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าตีลูกอย่าใช้กำลังกับลูกนะคะ อันที่สองก็คือไม่ควรทำให้ลูกกลัวเมย์ก็เลยถามเขาว่ากลัวในที่นี้หมายความว่ากลัวพ่อแม่หรือว่ากลัวสังคม เขาบอกว่าในโลกเรามันแน่นอน fear หรือว่าความกลัวมันเป็นเรื่องปกติออกไป ถ้าเกิดกลัวข้ามถนนก็ต้องกลัวรถชนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่เขาขอก็คือพ่อแม่อย่าทำให้ลูกกลัวพ่อแม่ คือควรจะทำให้การได้เจอพ่อแม่เป็น safe zone อ่ะแล้วเด็กเขาจะได้รู้สึกถึงความปลอดภัยในชีวิต เพราะฉะนั้นก็อย่าตีแล้วก็อย่าแบบขู่อะไรเงี้ย พยายามทำให้ลูกเปิดใจกับเราก็คือประมาณนี้ ก็ เจ็ด วันที่ผ่านมาก็คือเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากๆ รู้สึกแบบมี energy shift shift ทางด้านความคิด energy หัวใจ คือบอกคนในคลาสเลยว่าตอนแรกที่ไปก็รู้สึกว่าใจตัวเองก็โอเค ในคลาสก็คือเห็นบาดแผลตัวเองตอนเป็นเด็ก แล้วก็ยอมรับมันก็แบบใจห่อเหี่ยว แต่ตอนเรียนจบอะพอได้สัมผัสถึงความรักตอนแรกเลยนะยังไม่ได้สัมผัสถึงความรักคุณพ่อคุณแม่เลยนะ มีช่วงนึงที่โกรธคุณพ่อคุณแม่มากแล้วก็รู้สึกว่าแบบตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนรักตัวเองเนี่ยดีที่สุดแล้ว แล้วสุดท้ายความรักของคุณพ่อคุณแม่ก็กลับมาแล้วใจตอนนี้คือฟูมาก แล้วตอนสุดท้ายก็คือรู้สึกถึงได้ความรักที่แบบท่วมท้นมาก แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ดี powerful liberating หรือว่าแบบอิสระแล้วก็ empowering หรือว่ามันเป็นความรู้สึกที่ให้พลังมากๆในการใช้ชีวิตอ่ะก็อยากให้ทุกคนได้สัมผัสถึงความรักแบบนั้นบ้างนะคะ ก็อย่าลืมพยายามเอากรอบออกจากความคิดเราให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ หรือว่าอยากให้เมย์ทำคอนเทนต์แบบไหนอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ ใครไม่อยากฟัง YouTube แล้วก็มี podcast อยู่ใน Apple Podcast แล้วก็ Spotify ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ Plantogenic เหมือนเดิมนะคะ เป็นแบรนด์ของเมย์เองค่ะ เป็น plant based นะคะ มีทั้งพวก superfood drink ช็อกโกแลต มัทฉะชานม ช็อกโกแลตก็คือขายดีที่สุดในแบรนด์นะคะ แล้วก็ยังมีโปรตีนชาสมุนไพรที่ทำร่วมกับแพทย์แผนไทย แล้วก็ยังมีผงผักที่ช่วยเรื่องการขับถ่ายบำรุงเลือดอะไรต่างๆ มากมาย วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ บ๊ายบาย